กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันพฤหัสที่ 4 กรกฎาคมนะครับผมคู่แรกของวันนี้ก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางร็อกเฮดาเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเซลบอนนะครับทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 01:45 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานภายในลีกนะครับตอนนี้ทางร็อกเฮดา ยูไนเต็ดลงเล่นในลีกไปแล้ว 22 นัดมีชนะที่ 3 นัดเสมอ 7 และแพ้ไปที่ 12 นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ 21 ประตู และเสียไปที่ 42 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 16 แต้มอยู่อันดับที่ 10 ของตาราง ส่วนทางเซลบอนนะครับลงเล่นไปแล้ว 23 นัดมีชนะที่ 13 นัดเสมอ 7 และแพ้ไปที่ 3 นัด เปลี่ยนสกอร์ไปได้ที่ 27 ประตูและเสียไปที่ 14 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 46 แต้มอยู่อันดับที่ 1 ของตาราง ส่วนทางผลงานเฮดที่เจอกันมานะครับผมเจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้ทางเจ้าบ้านอย่างร็อกเฮดา สามารถเอาชนะมาได้แค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับผม 10 นัดนี้ แพ้ไปแล้วถึง 5 นัดนะครับก็จะเป็นทางเซลบอนนะผมสามารถชนะไปที่ 5 นัดและมีเสมอกันอยู่ที่ 4 นัด ผลงานช่วงหลังๆนี้ก็ออกไปที่เสมอค่อนข้างเยอะนะผม 6 นัดหลังสุดนี้มีเสมอไปแล้วถึง 4 นัดเลย และด้านการทำยอดช่วงหลังๆนี้ค่อนข้างที่จะออกไปกลางๆซะมากกว่านะผม2 นัดหลังสุดนี้ก็ ออกไปที่ทีมเจ้าบ้านทั้ง 2 นัดนะผมเพราะว่าเสมอทั้ง 2 นัดเลยมีเสมอกันที่ 2-2 ประตูและนัดล่าสุดนี้ก็เสมอกันไปที่ 1-1 ประตูนะผม ส่วนทางด้านผลงาน Over Under เอาที่ช่วงหลังๆใน5นัดหลังสุดนี้มี Over อยู่ที่ 3 นัด Over เยอะกว่า Under นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางด็อกเฮดากันต่อนะครับ10 นัดหลังสุดตอนนี้มีชนะอยู่แค่ 1 นัดเท่านั้นเองนะครับผมเสมอ 2 และแพ้ไปแล้วถึง 7 นัดนะครับ และตอนนี้ทางด็อกเฮดาก็ ไม่สามารถเก็บชนะมาได้ถึง 8 นัดติดต่อกันแล้วนะครับ8 นัดหลังสุดตอนนี้นี่ไม่สามารถเก็บชนะได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับผม ส่วนทางด้านการทำยอดก็ย่ำแย่นะครับร็อกเฮดาตอนนี้ดูกันที่ 7 นัดหลังสุดตอนนี้มีชนะสามารถทำยอดออกมาได้แค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับผม นัดล่าสุดนี้ก็ค่อนข้างหนักนะครับนัดล่าสุดนี้แพ้กับทางเดอรี่ซิตี้ไปถึง 5-1 ประตูนะครับผมบอกตามตรงว่าโดนยับเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนทางผลงาน Over Under ก็ออกไปที่ Over ซะส่วนใหญ่นะครับผม7 นัดหลังสุดนี้มี Under อยู่แค่ 2 นัดเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางเซลบอลกันต่อนะครับ ผลงานของทางเซลบอลค่อนข้างสวนทางกับทางร็อกเฮด้านะครับผม 10 นัดหลังสุดของพวกเขานี่มีหลุดแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับ เก็บชนะมาได้ถึง 6 นัดและมีเสมออยู่ที่ 3 นัดนะครับ ด้านการทำยอดก็ค่อนข้างดีเลย 7 นัดนี่มีเสียยอดไปแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับ ผลงานของทางเซลบอลก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะผมตอนนี้ และผลงาน 7 นัดหลังสุดตอนนี้นี่ไม่มีเสมอเลยนะผมเก็บชนะมาได้ถึง 6 นัดจาก 7 นัด และมีแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้น แพ้ก็ไม่ได้แพ้เยอะด้วยนะครับ แพ้กับทางซิโก้โลเวอร์ไปแค่ 1-2 ประตูเท่านั้นเอง ส่วนนะผลงาน Over Under จะออกไปที่ Under ซะส่วนใหญ่นะครับผมมี Over อยู่แค่ 2 นัดเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่ rate ราคานะครับ rate ราคาโตให้ไปที่ทางเซลบอลต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูก over under ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกควบ สำหรับผลงานของทั้ง 2 ทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งก็มั่นใจไปที่ทางเซลบอลมากกว่าทาง ร็อกเฮด้านะครับผมเล่นภายในลีกไปแล้ว 22 นัดนี้ เก็บชนะมาได้แค่ 3 นัดนะครับ ผลงานของทางร็อกเฮด้าก็ ไม่ค่อยสวยจริงๆนะผมส่วนทางด้านเซลบอลก็ อยู่ที่ 1 ของลีกนะครับ ผลงานก็ถือว่าค่อนข้างดีก็ให้ไปที่ทางทีมเยือนมากกว่านะครับ ใน rate ราคาที่เซลบอลต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูกสำหรับคู่ที่ 2 ของวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางสติโกโลเวอร์นะครับ เปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเดลี่ซิตี้ทั้ง 2 ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 01:45 น.ของคืนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานภายในลีกกันต่อตอนนี้ทางสติโกโลเวอร์ลงเล่นไปแล้ว 22 นัด มีชนะอยู่ที่ 7 นัดเสมอ 7 และแพ้ไปที่ 8 นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ 23 ประตู และเสียไปที่ 27 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 28 แต้มอยู่อันดับที่ 7 ของตาราง ส่วนทางด้านเดลี่ซิตี้นะครับลงเล่นไปแล้ว 24 นัด มีชนะที่ 12 นัดเสมอ 8 และแพ้ไปที่ 4 นัดนะครับผลิตสกอร์ไปได้ที่ 39 ประตู และเสียไปที่ 20 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 44 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงานในเรสที่เจอกันมานี้จะเป็นผลงานของทางเจ้าบ้านอย่างซิโก้โรเวอร์มากกว่านะครับผม 10 นัดนี้ทางเดลี่ซิตี้สามารถเอาชนะไปได้แค่ 2 นัดเท่านั้นนะครับ และ ตอนนี้ 4 นัดหลังสุดนี้ทางเดลี่ซิตี้ยังไม่สามารถเก็บชนะไปได้เลยนะผม 4 นัดหลังสุดนี้จะเป็นผลงานทางเจ้าบ้านอย่างซิโก้โรเวอร์ทั้ง 4 นัดเลยนะครับ ส่วนทางด้านการทำยอดก็เหมือนกันนะครับผมทางซีโกโลเวอร์สามารถทำยอดออกมาถึง 8 นัด จาก 10 นัดล่าสุดนะครับผมส่วนทางเดอร์รี่ซิตี้สามารถทำยอดไปได้แค่ 2 นัดเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านผลงาน Over Under ก็ ออกไปที่ Under ซะส่วนใหญ่นะผมแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็มี Over Under สลับกันไปมาอยู่นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางซิโก้โลเวอร์กันต่อนะครับผลงานตอนนี้ถือว่า ค่อนข้างอยู่ระดับที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมอยู่ระดับกลางๆค่อนข้างที่จะไปทางดีอยู่นิดหน่อยนะครับดูจาก 5-6 นัดหลังสุดนี้ มีแพ้ที่ 2 นัดชนะอยู่ที่ 3 นัดและเสมออยู่ที่ 1 นัดนะครับผม ด้านการทำยอดก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่ 6 นัดหลังสุดนี้เสียยอดไปแค่ 2 นัดเท่านั้นเองนะครับส่วนทางผลงาน Over Under ก็ออกไปที่ Over ซะส่วนใหญ่นะครับหลังๆ 7 นัดหลังสุดตอนนี้มี Under อยู่ที่ 2 นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทีมเยือนอย่างเดลี่ซิตี้กันต่อนะครับผมผลงานก็ ถือว่าค่อนข้างสวยเลย 10 นัดนี้มีแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับสามารถชนะไปถึง 7 นัด และมีเสมออยู่ที่ 2 นัดนะครับผมและตอนนี้ทางเดลี่ซิตี้ก็ ไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึง 7 นัดติดต่อกันนะครับ ส่วนทางด้านการทำยอดก็ทำยอดออกมาได้ถึง 5 นัดติดแล้วเหมือนกันนะครับ เราไปดูกันต่อที่เลทราคานะผมเลทราคาโตให้ไปที่ทางเดลี่ซิตี้ ต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับ over under ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกควบนะครับผมสำหรับผลงานของทั้ง 2 ทีมแล้วถ้ามาดูกันที่ผลงานในตอนนี้น่าจะเป็นผลงานของทางเดลี่ซิตี้ที่ทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับผม แต่ก็ยังมีเส้นบางๆอยู่นะครับว่าทางสลิโกโลเวอร์นี้จะเป็นของแสลงของทางเดลี่ซิตี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าดูจากผลงานส่วนตัวตอนนี้นี่ทางเดลี่ซิตี้ผลงานสวยกว่าทางสลิโกโลเวอร์ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ถ้าไปดูกันที่ผลงานเฮดที่เจอกันมา กลับเป็นทางสลิโกโลเวอร์นะครับที่มีผลงานที่ดูดีกว่าแบบดูดีกว่าเยอะมากๆด้วย10 นัดนี้ทำยอดออกมาได้ถึง 8 นัดจากเดลี่ซิตี้ที่เป็นที่ 2 นะครับผม ผลงานก็ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันอยู่นะครับไม่แน่ว่า แต่ว่าทางบอลยืนหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะเทใจไปที่ทางเดลี่ซิตี้มากกว่านะผมสำหรับนัดนี้นะ นัดนี้ทางเดลี่ซิตี้มีผลงานที่ ถือว่าทำผลงานออกมาได้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าต่อให้ถึงครึ่งควบลูกนี้ทางบอลยืนหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะมองว่าต่อเยอะไปนะครับผมถึงจะชนะก็อาจชนะกันไม่ได้ขาดขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ยังเทใจไปให้ทางเดอร์รี่ซิตี้นะผมสำหรับนัดนี้ทางบอลยืน1ก็ ให้ไปที่ทางเดอร์รี่ซิตี้นะครับใน rate ราคาที่ เดอร์รี่ซิตี้ต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับหรืออาจจะเป็นครึ่งลูกก็ได้นะผมแล้วแต่ว่าจะดู rate ราคากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคู่ที่ 3 ของวันนี้นะผมจะเป็นศึกของทางไอร์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับเป็นการเปิดบ้านของทาง UC ดับลินเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางแอตโลนทาวน์นะผมทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 01:45 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานภายในลีกนะครับตอนนี้ทาง UC ดับลินลงเล่นไปแล้ว22 นัดมีชนะที่ 9 นัดเสมอ 9 และแพ้ไปที่ 4 นัดนะครับผลิตสกอร์ไปได้ที่ 31 ประตูและเสียไปที่ 23 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 36 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนทางด้านแอตโลนทาวน์นะผมลงเล่นไปแล้ว 21 นัดมีชนะที่ 9 นัดเสมอ 7 และแพ้ไปที่ 5 นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ 27 ประตูและเสียไปที่ 26 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 34 แต้มอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมานะครับผม 10 นัดหลังสุดตอนนี้จะเป็นทางเจ้าบ้าน ที่ทำผลงานออกไปได้สวยกว่านะครับทางเจ้าบ้านอย่าง UC ดับลินนี้สามารถเอาชนะไปได้ถึง 7 นัดและมีเสมอกันอยู่ที่ 2 นัดนะครับผม ส่วนทางด้านแอโรนทาวน์นี้สามารถเก็บชนะไปได้แค่ 1 นัดเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านการทำยอดนี้ก็ยังแบ่งกันเกือบครึ่งอยู่นะครับผม ทางแอโรนทาวน์นี้สามารถทำยอดไปได้ 4 นัดจาก 10 นัดและมีเสมอกันอยู่ที่ 1 นัดนะครับผมก็จะถือว่าทาง UC ดับลินทางเจ้าบ้านนี้สามารถทำยอดออกมาได้ที่ 5 นัดจาก 10 นัดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนทางด้านผลงาน Over Under ช่วง 8 นัดหลังสุดตอนนี้ก็ออกไปที่ Over ถึง 8 นัดแล้วนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทาง UC ดับลินกันต่อนะครับผม 10 นัดหลังสุดตอนนี้ มีเสมอไปแล้วถึง 6 นัดเลยนะครับและเก็บชนะมาได้ที่ 3 นัดนะครับผมมีแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นเอง ผลงานออกไปที่เสมอค่อนข้างเยอะนะครับผมทาง UC ดับลินดูกันที่ 7 นัดหลังสุดนี้เก็บชนะมาได้แค่ 1 นัดเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านการทำยอดก็ออกไปที่ค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับผม 7 นัดหลังสุดตอนนี้ทำยอดออกมาได้แค่ 2 นัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางแอโรนทาวกันต่อนะครับผม 10 นัดหลังสุดตอนนี้ มีแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับผมแพ้ก็ไม่ได้แพ้เยอะด้วยนะครับแพ้ไปแค่ 1-0 เท่านั้นเอง ผลงานก็ค่อนข้างที่จะออกไปดูดีด้วยนะครับผมมีชนะที่ 5 นัดเสมอ 4 เลย ส่วนทางด้านการทำยอดของทางแอโรนทาวนี้เสียยอดไปแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับสามารถทำยอดออกมา ถึง 8 นัดเลยและมีเสมอยอดอยู่ที่ 1 นัด ส่วนทางด้านผลงาน Over Under ก็ออกไปที่ Under ส่วนใหญ่นะผมช่วงหลังๆนี้นะ เราไปดูกันต่อที่ rate ราคานะครับ rate ราคาโตให้ไปที่ทางเจ้าบ้านอย่าง UC Dublin ต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูก over under ตอนนี้อยู่ที่2ลูกครึ่ง สำหรับผลงานของทั้ง2ทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่ง มองไปที่ทางทีมเยือนหรือว่าทีมรองอย่างแอตโลนทาวมากกว่านะผมแอตโลนทาวทำผลงานออกไปได้ค่อนข้างดีกว่านะช่วงหลังๆนี้ แต่ว่าผลงาน Head to Head ก็ตามที่เห็นเลยนะผม Head to Head ของทาง แอตโลนทาวเจอกับทาง UC Dublin นี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผลงานค่อนข้างที่จะออกไปทาง UC Dublin นี้ซะส่วนใหญ่นะครับผมเกือบทั้ง 10 นัดเลยก็ว่าได้ แต่สำหรับผลงานที่ตอนนี้นะครับผมตอนนี้ก็ทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทางแอตโลนทาวมากกว่านะครับก็ให้ไปที่ทางทีมเยือนอย่างแอตโลนทาวใน rate ราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูก
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ